สมรภูมิรักข้ามภพ ตอนที่หนึ่ง ผู้บังคับกองทหารกับเจ้าหญิงล้านช้าง ณ สนามรบชายแดนอีสานใต้ เวลา สิบหกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที เสียงระเบิดดังสนั่นป่า ควันดำทะมึนลอยคลุ้งอยู่เหนือยอดไม้ ทหารไทยในชุดลายพราง ย่องกราดยิงตอบโต้จากแนวเนินเขา ใบหน้าเปื้อนดิน หยาดเหงื่อไหลเป็นทาง ดวงตาคมกริบจับจ้องเป้าหมายอย่างไม่ละสายตา
ซ้าย ซ้าย ระวัง พวกมันยิงปืนครก ผู้กอง บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด หลบเร็ว
เสียงตะโกนดังลั่น ผู้กองภูมิจารุวัฒน์หันควับ ดวงตาคมดุเหมือนเสือร้าย ร่างสูง หนึ่งร้อยแปดสิบห้า เซนติเมตร กล้ามเนื้อกำยำ ผิวเข้มจากแดดจัดของชายแดน กระโดดหลบหลังต้นไม้ทันที
ไอ้เวรเอ้ย ยิงทีเหมือนไม่เสียกระสุนเลยนะมึง
เขาบ่นด้วยน้ำเสียงขวานผ่าซาก แต่ปากยังยิ้มเยาะแม้ในสถานการณ์คับขัน ภูมิคว้าวิทยุสื่อสาร
หน่วยสาม ยึดเนินแนวไว้ รอกำลังเสริม อย่าประมาท
เขาไม่ใช่แค่ผู้บังคับกองร้อย แต่เขาคือผู้นำที่ลูกน้องทำตามอย่างสุดใจ ใจเย็นเมื่อต้องคิด โหดเมื่อต้องสู้ ปากจัดแต่หัวใจหนักแน่น แต่แล้ว ระเบิด บี เอ็ม ยี่สิบเอ็ด ลูกถัดไปตกห่างจากเขาเพียง สาม เมตร แรงระเบิดพัดร่างเขากระเด็นลอยละลิ้ว ปืนหลุดมือ หมวกเหล็กกระเด็นหาย ภาพสุดท้ายที่เขาเห็นคือท้องฟ้าสีเทาคลึ้ม และเสียงเพื่อนร้องเรียกชื่อเขาอย่างสิ้นหวัง ผู้กอง แล้วทุกอย่างก็ดับวูบไป ความมืดและความเงียบเข้าครอบงำ แต่แล้วเมื่อเขารู้สึกตัวขึ้น เสียงแรกที่เขาได้ยิน คือเสียงนกแปลกหู ไม่ใช่นกจาบปีกอ่อน ไม่ใช่นกเขาใหญ่ เป็นนกที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนในชีวิต ภูมิพยายามลืมตา แสงแดดสะท้อนเข้าตาจนแสบพร่า เขายกมือขึ้นบังแสงแดด ค่อยๆกระพริบตาเพื่อปรับโฟกัส เขาอยู่กลางป่าดิบชื้น ต้นไม้สูงเสียดฟ้า ใบไม้หนาทึบ กลิ่นดิน กลิ่นหญ้า และกลิ่นควันไฟอ่อนๆ ลอยมาแต่ไกล
เฮ้ย ที่นี่มันที่ไหนวะ ตกลงมาฝั่งเขมรแล้วแน่เลย โถ่เอ้ย ซวยชิบหาย
เขาลุกขึ้นอย่างเจ็บระบม ร่างกายเต็มไปด้วยแผลถลอก แขนซ้ายห่อเลือด แต่โชคยังดีที่กระดูกไม่หัก ปืนพกยังอยู่ในซอง แต่กระสุนหมดเกลี้ยง เขาคลำกระเป๋า โทรศัพท์มือถือไม่มีสัญญาณ วิทยุใช้การไม่ได้ แผนที่ก็ขาดวิ่น
เวรกรรม ตกหน้าผาไม่ตาย แต่ดันมาหลงป่าแทน แจ็คพอตจริงๆ ทำไมไม่ถูกรางวัลที่หนึ่งบ้างวะ
ภูมิยืนขึ้น เดินโซซัดโซเซไปตามเสียงน้ำตก หวังว่าจะเจอหมู่บ้าน หรืออย่างน้อยก็เจอคน แต่สิ่งที่เขาเจอ คือหญิงสาวในชุดโบราณที่ถูกมัดมือไพล่หลัง นอนจมกองใบไม้ใกล้ลำธาร เธอสวมชุดผ้าไหมสีทอง ผ้าคาดเอวปักลายดอกไม้ ใบหน้าขาวผ่อง ผมยาวสลวย ดวงตาปิดแน่นเหมือนหมดสติ
เชี่ย ไม่ใช่มาเจอนางไม้เข้าหรอเว้ย
ภูมิย่องเข้าไปใกล้อย่างระแวง สังเกตดูทุกอย่างโดยรอบ เธอคนนี้มีลมหายใจ ที่สำคัญเธอมีเงา เขาว่ากันว่าผีสางกลางป่ามักไม่มีเงา เขาจึงคุกเข่าลงแล้วร้องเรียกชื่อเธอ
เฮ้เฮ้ คุณ คุณเฮ้ย ตื่นสิ
ภูมิเข้าไปเขย่าไหล่เธอเบาๆ หญิงสาวลืมตาขึ้น ดวงตาคู่นั้นคม ลึก งามดั่งภาพวาดโบราณ แต่เต็มไปด้วยความหวาดกลัว เธอลุกขึ้นอย่างรวดเร็ว ถอยหลังจนชนกับต้นไม้ มองเขาด้วยสายตาตกใจ เธอกวาดสายตามองเขาตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้า ทั้งใบหน้า สีผิว และเครื่องแต่งกายที่ดูไม่เหมือนคนในยุคนี้ เธอจึงนึกขึ้นได้ในทันที ท่าน ท่านคือผู้ที่ข้าอธิษฐานขอจากฟ้าหรือ
ฮะ อะไรนะ ผมไม่ใช่เทวดาสักหน่อย ผมแค่ตกลงมาจากหน้าผา แบบไม่ได้ตั้งใจน่ะ
ท่านสวมเกราะประหลาด ถืออาวุธแปลกตา ท่านคือผู้กล้าที่จะช่วยข้าใช่หรือไม่
โอ้ย หัวจะปวด นี่คุณ ฟังนะ ผมชื่อภูมิ เป็นผู้กองทหารฝั่งไทย ไม่รู้ทำไมผมถึงตกมาอยู่ตรงนี้ แต่ถ้าคุณต้องการความช่วยเหลือ ผมช่วยได้ แต่อย่าเรียกผมว่าผู้กล้าจากฟ้า มันฟังดูเวอร์ว่ะ ขนลุก
หญิงสาวลุกขึ้นยืนตรง ดวงตาเปลี่ยนจากหวาดกลัวเป็นมั่นใจ ข้าคือเจ้าหญิงอัมพิกา แห่งอาณาจักรวิหารา แห่งล้านช้าง และท่านคือคำตอบของคำอธิษฐานของข้า
โอ้โหแฮะ เจ้าหญิงเลยเหรอ ล้านช้างด้วยว่ะ หนึ่งพันปีจากปัจจุบันเลยนะเนี่ย โอ้โห อะไรของยายนี่วะ ถ้าจะบ้า
แต่ก่อนที่ภูมิจะได้ถามอะไรต่อ เสียงฝีเท้าจากอีกฝั่งของลำธาร ทหารห้าคนสวมเกราะหนัง ถือดาบและธนู กำลังวิ่งไล่ตามมา
เจอแล้วเว้ย เจ้าหญิงอยู่นี่ จับนางมาเป็นๆอย่าให้ตาย
ภูมิสบถในใจ
ชิบหายละ
เขาคว้ามีดสั้นจากข้างขาที่ยังอยู่กับเขาแล้วกระซิบกับอัมพิกา
วิ่งไปทางนั้น เดี๋ยวผมตามไป
แต่อัมพิกายืนนิ่งจ้องตาเขา ท่านจะสู้หรือ พวกมันมีเยอะกว่า ท่านจะไหวหรือ
คำถามที่โง่ที่สุดที่เคยได้ยิน แน่นอน สู้สิ
เขากระโจนเข้าใส่ทหารคนแรก ใช้ทักษะ ซี คิว ซี หรือ Close Quarter Combat ที่เคยฝึกมา ล็อกคอ คว่ำตัว คว้าดาบจากมือศัตรู แล้วหมุนตัวฟันคนที่สองที่กำลังยิงธนู เสียงธนูเสียบต้นไม้ข้างศีรษะอัมพิกา เธอสะดุ้งแต่ไม่ร้องไม่วิ่งหนี กลับหยิบผงสมุนไพรจากกระเป๋าเล็กๆที่คาดเอว แล้วโปรยใส่หน้าทหารคนที่สาม
เอ้ย อะไรวะเนี่ย มองไม่เห็นเลย
ทหารร้องลั่น ขยี้ตา ภูมิใช้โอกาสนั้นฟันขาคนที่สี่ กระโดดถีบคนที่ห้าจนล้ม แล้วดึงอัมพิกามาอยู่ข้างหลัง
โอ้ย โอ้ย พวกเราไปก่อน ถอย
ทั้งคู่วิ่งลัดเลาะป่าจนพ้นจากทหาร เมื่อพ้นจากอันตราย ภูมิหยุดพักใต้ต้นไม้ใหญ่ หายใจหอบ เหงื่อไหลเป็นทาง อัมพิกานั่งลงอย่างสง่างาม แม้ชุดจะเปื้อนโคลน ท่านสู้เก่งนัก เหมือนนักรบในตำนานเลย ภูมิยกมือขึ้นปาดเหงื่อ
ขอบคุณ แต่คราวหน้าบอกก่อนก็ดีนะ ว่ามีทหารตามล่า ผมจะได้เตรียมตัว ไม่ใช่ให้ผมมาลุยแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัวแบบนี้
แล้วท่านจะช่วยข้าหรือ หากรู้มาก่อน
ก็อาจจะไม่นะ ถ้ารู้ว่ามีทหารตั้งห้าคนรออยู่
แต่ท่านก็ช่วยข้าทั้งที่ไม่รู้อะไรเลย ภูมิถอนหายใจ แม้จะไม่รู้อะไรเลย แต่ดูจากการแต่งกาย อาวุธที่ทหารพวกนั้นใช้ และการต่อสู้ก็ทำให้เขาไม่อยากเชื่อก็ต้องเชื่อ ว่านี่มันยุคเมื่อหนึ่งพันปีก่อนจริงๆ เขาจึงตอบเธอไป
เฮ้ย เพราะผมไม่ใช่คนที่ทิ้งผู้หญิงให้โดนทำร้าย แค่นั้นแหละ
อัมพิกาเงียบไปชั่วครู่แล้วพูดเบาๆ ท่านน่ะ คือผู้ที่ข้าอธิษฐานขอ เมื่อข้าถูกจับ ข้าอธิษฐานต่อเทพเจ้าแห่งจิรกาล ขอให้ส่งผู้กล้าจากฟ้ามาช่วยข้า แล้วท่านก็มา
โอ้ เทพเจ้าแห่งจิรกาล คุณอ่านนิยายแฟนตาซีมากไปหรือเปล่า
แล้วท่านอธิบายได้หรือ ว่าทำไมท่านถึงมาอยู่ที่นี่ ทั้งที่เมื่อครู่ท่านยังอยู่ในที่ของท่านอยู่เลย ภูมิอึ้งไม่มีคำตอบ พลางคิดในใจ
หมดคำสิเว้าจริงๆ
อัมพิกาเริ่มเล่าให้เขาฟังว่าเธอถูกจับโดยแม่ทัพธนู อดีตแม่ทัพของอาณาจักรที่ทรยศหักหลัง ต้องการใช้เธอเป็นเครื่องบรรณาการและต่อรองกับราชวงศ์ของศัตรู เธอถูกพามาผ่านป่ามรณะมาจนถึงลำธารนี้ และก่อนจะถูกจับตัวขึ้นเรือ เธอจึงเริ่มอธิษฐาน ข้าขออธิษฐานต่อเทพเจ้าแห่งจิรกาล โปรดส่งผู้กล้าจากฟ้ามาช่วยข้าที แม้ต้องแลกด้วยชีวิตของข้า ข้าก็ยอม และแล้วเขาก็ตกลงมา
เฮ้ย ผมไม่เชื่อเรื่องเวทมนต์พันนี้หรอก และไม่เชื่อด้วยว่าจะข้ามเวลามา ผมเชื่อแค่กระสุนปืนกับมีดที่คมกริบเท่านั้นน่ะ
แล้วท่านอธิบายได้ไหมล่ะ ว่าทำไมท่านถึงไม่ทิ้งข้าทั้งที่ไม่รู้จักกัน ภูมิสะดุ้ง นั่นสิ เสือกจริงๆเลยกู เขาสำลักคำพูดออกมาเพื่อแก้เขิน พระอาทิตย์เริ่มลับขอบฟ้า ภูมิยืนขึ้นมองไปทางทิศตะวันตก ซึ่งมีควันไฟกำลังลอยขึ้น เขาเอ่ยขึ้น
พวกมันจะต้องตามมาอีกแน่ และคราวนี้อาจจะมากกว่าห้าคน
อัมพิกายืนขึ้นเคียงข้างเขา สง่างามแม้จะอ่อนล้า ข้าต้องกลับไปที่นครวิหารา เพื่อหยุดสงคราม และเพื่อแก้คำสาปที่ครอบงำดินแดนนี้
คำสาปอะไร
ใช่ คำสาป และมีเพียงผู้กล้าจากฟ้าเท่านั้นที่จะช่วยข้าได้
<sighs> ฟังนะ ผมไม่รู้ว่าเทวดาองค์ไหนหรือเทพเจ้าอะไรส่งผมมา และไม่รู้ด้วยว่าทำไมผมถึงมาอยู่ที่นี่ แต่ถ้าการช่วยคุณ แล้วมันจะทำให้ผมได้กลับบ้านแล้วก็ ผมจะช่วยกันแล้วกัน
จริงหรือ ขอบคุณ ท่านผู้กล้าของข้า
อย่า อย่าเรียกผมว่าผู้กล้า เรียกผู้กองก็พอ
อืม ได้ ท่านผู้กอง ทั้งคู่เริ่มออกเดินทางกันอีกครั้ง ภูมิเดินนำหน้า อัมพิกาเดินตามหลัง แต่แววตาของเธอจับจ้องแผ่นหลังของเขาด้วยความรู้สึกบางอย่างที่เบ่งบาน อย่างที่เธอเองก็ยังไม่เข้าใจ ภูมิเหลือบมองเธอแวบหนึ่งแล้วพูดขึ้นเบาๆ
เออ นี่คุณ ถ้าผมช่วยคุณแล้วเนี่ย คุณจะส่งผมกลับบ้านใช่ไหม
อืม ใช่ ข้าคำไหนคำนั้นอยู่แล้ว ภูมิยิ้มโล่งใจขึ้นมานิดนึง แม้จะไม่มั่นใจในตัวเธอเท่าไหร่นักก็ตาม แต่เวลานี้มีเพียงเธอเท่านั้นที่รู้ว่าเขาไม่ใช่คนที่นี่ ไม่ใช่คนในยุคเดียวกันกับเธอ อัมพิกามองหน้าด้านข้างของเขาอย่างพินิจ คิ้วหนาดำสนิท จมูกโด่งเป็นสัน เบ้าตาลึก คม กรามชัด ลำคอหนา ไหล่กว้าง ช่างเป็นบุรุษที่งามแท้ จนนางอดไม่ได้ที่จะคิดในใจ หากเมื่อถึงวันนั้นแล้ว ท่านยังจะอยากกลับจริงๆหรือไม่ ท้องฟ้าเริ่มมืด ลมพัดเย็น เสียงนกร้องแปลกหูยังดังอยู่ ราวกับว่าธรรมชาติกำลังตอบรับผู้กล้าจากฟ้าที่ตกลงมาในโลกที่เขาไม่เคยรู้จัก และในโลกนี้มีเพียงเธอเท่านั้นที่รู้ว่าเขาคือใคร เขาผู้ไม่เชื่อในปาฏิหาริย์ แต่ปาฏิหาริย์เชื่อในเขา จบตอนที่หนึ่งแล้วนะคะ ขอบคุณที่ติดตามแล้วพบกันใหม่ตอนหน้าค่ะ